มาเด้อบัดนี้ผู้ใดขอคลิปกุ้งแก้วฉันไว้ มาดูแล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กุ้งแก้วเฮ็ดยากคักเด้อนี่ <laughs> ดอง3 มื้อ3 คืนบุญได้จังอันสิเข้าน้ำเข้าเนื้อโตใหญ่คัก
น้ำจิ้มเออ
น้ำจิ้มอันเดียวกันกับคลิปไข่ จะเลือดตนเจ้าของ มะระเหลือซ้ำนี่ เบิดแล้วก็คือเบิด บ่มีกินอีกแล้ว ชอบ กุ้งตัวใหญ่คัก ว่ามันกินนั่นสองตัวก็อิ่ม กุ้งไส้จัมโบ้ ดองใส่น้ำปลากวน แบบให้เข้าน้ำเข้าเนื้อน่ะเธอดู แต่แสบบ่ เอานี้มันกินครับ กระเทียมทน ใบบักไง ปานมันเลิศมันได้กินผัก มันฉ่ำ น้ำจิ้มเพื่อนสาวอยู่ข้างๆเด้อ บัดสิว่าเอาเพื่อนสาวคือกินแตะกุ้ง มะระอิหยังกะแซ่บ ขึ้นชื่อว่ามะระ เห็นอ้วนๆแบบนี้บ่เป็นเบาหวานนะคะพี่น้องคะ ไปอ่านพ้อว่ากินมะระสดนะ มันช่วย
ดี
ยับยั้งการเกิดเบาหวาน ก็สิแม่นละมั้ง ไอ้มักกิน มีกรรมพันธุ์เบาหวานด้วยเด้ แต่ตรวจบ่ทันได้พ้อ อย่าพ้อเถาะ ย้าน หมอว่ามันรักษายาก อย่าเป็นเด้อ ว่าซั่น <coughs> นี่ กุ้งตลาดเด้อมื้อนี้ บ่แม่นกุ้งอันนั้น มันกุ้งห้าง แล้วสิมักแกะแบบว่า แกะขาออกบ่เบิดแม่นเลย สิจ่งไว้ นี่ สิจ่งไว้ให้อันหนึ่ง สองอัน อุ้ย น้ำจิ้มแอบเผ็ด
คำแรกเผ็ดเลย แต่ก็แซ่บ
กุ้งมา นุ่มเด้งหนึบ กินแต่นางกะแซ่บเด้อเธอ นัว เขาเจ้าขอมาหลายมื้อแล้วเด้เนี่ย กุ้งแก้วนี่ แต่ถ้าทำสูตรไอ้น่ะ มันต้องใช้เวลาดองไง อ่ะ อ่อนซ้อนผักอันนี้ฮะ
งามแฮง
อ่อนซ้อนผู้เพิ่นปลูกได้ ฉ่ำๆ มักกิน กินน้ำได้กะแซ่บ กุ้งแก้ว กุ้งแช่น้ำปลา เผ็ด เสียงกลับมาไปนี่ <laughs> เป็นไข้อยู่บักหลายมื้อ เป็นรอบแรก หาย ไปดื่มไปดิ้งค่ะ กลับมาเป็นรอบสองอีก เอา เฮ็ดดีๆ ผักอันนี้มันคือเข้ากันเนาะ หน่อยละ ตัวใหญ่คัก ให้จ่งไว้ถ้ากินคลิปหน้าซะเด้อนี่ มันยังอยู่ส่ำนี่
มันสองหัว
กินมะระอันนี้เอา ทางนี้มันบ่มีขาย สิลองให้แม่ลาวไปเบิ่งอยู่ตลาดแถวบ้านอยู่หนองบัวลำภู แล้วส่งมา เดี๋ยวสิส่งได้บ่บุ อากาศยังร้อน ส่งแบบเย็นแล้วก็ ย้านลาวเฮ็ดบ่เป็น ย้านลาวไปบ่เป็น แนวผู้เฒ่ามา
ลำบาก
บ้านก็บ่ได้อยู่ในตัวเมืองพร้อม เป็นเด็กหลังเขา เป็นเด็กบ้านนอกค่ะ ยังอยู่สี่ตัว ป๊าด ตัวหนึ่งคือตัวใหญ่คักแท้ อยากเฮ็ดขายฮะ อยากให้คนได้กินนำ เฮ็ดแจกคือสิบ่ได้ คนอยากนำหลายโพด ไปอิ่มคัก
อิ่มแฮง
ฮะ
หมดเนาะ
เอาเพื่อโต ฉ่ำคัก กินผู้เดียวบ่เบิด ตัวใหญ่ ได้กินสองคนยังอิ่มเหมือนจุก กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย